โจรช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยโจรกระชากกระเป๋าช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยโจรกระชากกระเป๋า
เดี๋ยว เดี๋ยว
ออม
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ย้อน นี่ แกขโมยกระเป๋าตังค์เข้ามาเหรอเดี๋ยว
เออใช่ กระเป๋าตังค์เขา ไม่ใช่กระเป๋าตังค์แก
ไอเดี่ยว แกกวนฉันเหรอ
ก็คนมันไม่มีจะกินจะให้ทำไงได้ล่ะออม
แกก็ทำงานสิวะ มือเท้าก็ยังดี
แกก็พูดได้นี่ฉันจบม.3 แล้วไม่ได้เรียนต่อจะให้ทำงานอะไร
ข้ออ้างนะสิ ฉันก็ไม่ได้เรียนต่อ แต่ฉันยังช่วยพ่อขายข้าวแกง ไม่เห็นต้องไปเป็นโจรเหมือนแกเลย
นี่ แกก็ไม่ได้เรียนต่อเหมือนกันเหรอออม
อ่ะ เงินก็ไม่ได้เยอะหรอกนะ แต่แกเอาไปกินข้าวก่อน ส่วนกระเป๋า แกก็เอาไปคืนเขา ถ้าขาดเหลืออะไร แกก็มาหาฉันที่ร้านนะ
ขอบใจมากนะออม
รีบเอากระเป๋าไปคืนเขาเถอะ เดี๋ยวเขาก็เรียกตำรวจมาจับแกหรอก
ได้ไปก่อนนะเพื่อน
เฮ้ย เดี๋ยวเอ้ย
ขอโทษครับคุณนายผมผิดไปแล้ว
ผิดไปแล้วเหรอ โอ๊ย ฉันจะแจ้งตำรวจจับแก
ตำรวจ ผมอุตส่าห์เอากระเป๋ามาคืนอย่าแจ้งตำรวจจับผมเลยนะครับให้ผมทำอะไรผมยอมทั้งนั้นเลยครับ
แกว่าจะยอมทำทุกอย่างแน่นะ
ครับให้ผมทำอะไรผมยอมหมดเลยครับ
ดี งั้นแกก็ตามฉันไปแต่งงาน
ฮะ แต่งงานกับป้าเนี่ยนะไม่เอาหรอกครับผมยอมติดคุกดีกว่า
นี่ฉันไม่ได้ให้แต่งงานกับฉัน ฉันให้แต่งกับหลานฉันต่างหาก
หลานคุณนาย
ใช่ มีบ้านอยู่ มีข้าวกิน มีเงินใช้ ไม่เอาหรือไง
ถอดฉันบอกให้ถอดออกเดี๋ยวนี้
โอ๊ยพี่บี มอย่าพี่บีม
ใครสั่งให้แกเอาเสื้อฉันมาใส่ถอด
พี่บีม คุณป้าบอกให้หนูเอามาใส่ได้ค่ะ
งั้นแกก็เอาเสื้อคุณแม่ฉันมาใส่สิเอาเสื้อฉันมาใส่ทำไม ฮะ
พี่บีม หนูเป็นน้องพี่บีมนะ
ไม่ใช่ แกมันก็แค่เด็กที่พ่อทิ้งไว้ข้างทางแล้วแม่ฉันก็เก็บมาเลี้ยง คอยดูนะถ้าแกแต่งงานเมื่อไหร่คุณแม่ฉันจะ
บีม
คุณแม่
คุณป้า
จะพูดจาอะไรระวังปากบ้างนะบีม หนูฟ้าเขาก็เป็นหลานของแม่ ถึงแม้เขาจะโดนไอ้เสิร์ชทิ้งไว้ข้างทางก็ตาม แม่ก็รักเขาเหมือนลูกจำไว้นะบีม
ค่ะคุณแม่ คุณแม่ คุณแม่เอาไอ้กุ้ยเข้ามาในบ้านทำไมคะ
อ๋อ มาเดี่ยวมานี่
ครับคุณนาย
นี่คือมะเดี่ยว ว่าที่เจ้าบ่าวของหนูฟ้า
คุณป้า
อ่า จริงเหรอคะคุณแม่ ยินดีด้วยนะฟ้า
จริงสิลูก
คุณป้า หนูเพิ่งอายุ20เองนะคะ
20ก็แต่งงานได้ลูก
แต่หนูไม่ได้รักเขานะคะคุณป้า
โอ๊ย อยู่ๆไปเดี๋ยวก็รักกันเองแหละ เรื่องมากจัง
ฟ้าแต่งไปเถอะนะลูกนะนะ
ถ้างั้น หนูขอไปปรึกษาคุณพ่อก่อนละกันนะคะคุณป้า
โอ้ย ไอคนที่ทิ้งแกไว้ข้างถนนแกยังให้ค่ามันอีกเหรอ ฉันนี่คนที่เก็บแกมาเลี้ยง ไม่งั้นแกได้นอนคุยกับมดแดงแน่ จะแต่งหรือไม่แต่งฮะ
ฝีมือลุงเสิร์ชไม่เปลี่ยนเลยนะครับ
อ่ะ กินน้ำก่อน
ขอบใจเพื่อน
แล้วนี่แกได้งานทำหรือยังเนี่ย
ได้แล้วงานสบายด้วย
งานอะไรอะเดียวทำไมหาได้ไวจัง
รับจ้างแต่งงานนะลุง
ฮะ ถามจริง
จริง แกจำวันที่ฉันเจอแกได้ไหม
จำได้สิ
คนที่ฉันไปกระชากกระเป๋าเขาให้ฉันไปแต่งงานกับหลานสาวเขา
เฮ้ย มันแปลกๆนะเดี่ยว
ไม่แปลกหรอกสวยด้วย นี่ฉันมีรูปให้ดูด้วยนะ
พ่อ ดูสิ
อะไรลูก ฟ้า
โน่น ห้องมันอยู่โน่น ป่านี้มันก็คงจะหลับไปแล้วล่ะ อ่ะกุญแจ
ครับ
เข้ามาทำไมอ่ะ ออกไปนะ
อยู่เฉยอยู่เฉย
ปล่อยนะ ปล่อย
อยู่เฉยนะเดี๋ยวเราก็แต่งงานกันแล้ว
ปล่อยนะ
เรียบร้อย เป็นยังไงบ้างมะเดี่ยวเมื่อคืนสบายตัวไหม
เชื่อ
เป็นอะไรอะบีม
เปล่าค่ะ
เมื่อคืนผมมีความสุขมากเลยครับคุณนาย
เหรอ เดี๋ยวฉันจะรีบหาเลิกแต่งงานให้เลยนะ
ได้ครับ แล้วแต่คุณนายเลยครับ
อ้าว มาพอดีเลย ป้ากำลังจะคุยเรื่องแต่งงาน
คุณป้าคะ หนูยังไม่พร้อมจริงๆค่ะ
ไม่พร้อม แกก็ต้องแต่ง
ไม่อยากแต่ง น้อง ก็ไม่ต้องแต่ง
พี่ออม พ่อ
ไอ้เสิร์ชแกมาทำไม ทิ้งลูกไว้ข้างถนน ยังมีหน้ากลับมาหาลูกอีกเหรอ
ฟ้า
พ่อ หนูถามตรงๆนะ พ่อทิ้งหนูไว้ข้างถนนจริงหรือเปล่า พ่อ หนูไม่ใช่ลูกพ่อหรอ ถ้าไม่รักหนู แล้วให้หนูเกิดมาทำไม
ฟ้า หมามันยังรักลูกของมัน ไม่มีพ่อแม่คนไหนเขาไม่รักลูกของตัวเองหรอกนะลูก ฟ้าไม่ร้องลูก
นี่บอกให้ลูกแกเงียบได้ไหมฉันรำคาญ
พี่จุ๋มครับรอหนูออมกลับจากโรงเรียนก่อนได้ไหมครับแล้วผมจะรีบออกไปจากบ้านหลังนี้
ไม่ได้ แกต้องออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ไปแกไปรอลูกแกที่ข้างถนนนู้นเลยไป ทนายตั้ม ฮัลโหลสวัสดีค่ะว่าไงคะเปิดพินัยกรรมหรือยังคะ อะไรนะคะคุณพ่อยกบ้านหลังนี้ให้กับหนูฟ้าหนูออม ยกให้หลานแต่ไม่ยกให้ลูกบุญธรรมอย่างฉัน
หนูมีบุญมีวาสนาแต่หนูมีกรรมที่เกิดเป็นลูกพ่อ
ค่ะสวัสดีค่ะ อุตส่าห์วางแผนฮุบสมบัติป่านนี้ไอ้เสิร์ชมันจะไปไหนต่อไหนแล้วเนี่ย ไอ้เสิร์ชไอ้เสิร์ชไอ้เสิร์ชอยู่ไหนไอ้เสิร์ชไอ้เสิร์ช
หลังจากนั้นพ่อก็ออกมานั่งข้างถนนเพื่อรอหนูออมกลับจากโรงเรียน หิวไหมลูกฟ้า เดี๋ยวรอพี่ออมกลับจากโรงเรียนก่อนนะลูก
แหมไอ้เสิร์ชตั้งอยู่นี่นี่เอง ไอ้เสิร์ช
พี่จุ๋ม
ฉันเปลี่ยนใจแล้วแกเอาลูกแกมาเดี๋ยวฉันเลี้ยงให้ ทั้งสองคนเลยนะ
ถ้าพี่จุ๋มจะเมตตา ผมขอฝากหนูฟ้า ให้พี่จุ๋มดูแลคนเดียวก็พอ ส่วนหนูออม ผมขอเลี้ยงเองนะครับ
แหม จะกินยังไม่มียังจะอยากอวดดีอีก ก็ได้อยากเอามานี่
จริงเหรอคะพ่อ
จริงลูก
ป้าทำอย่างนี้เพื่ออะไรคะ
คือ
ก็ในพินัยกรรมระบุไว้ว่า ทายาทต้องอายุ 20 ปีบริบูรณ์และได้สมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และหลังจากนั้นคุณป้าก็จะบังคับให้น้องฟ้าโอนมรดกให้
แกรู้แผนฉันได้ยังไงใครเป็นคนบอกแก
ใครน่ะเหรอ ก็เมียสุดที่รักของผมยังไงล่ะครับ
คือ เข้ามาทำไมอะ ออกไปนะ
อยู่เฉยอยู่เฉย ผมเป็นเพื่อนกับออมรู้จักกับลุงเสิร์ช อย่าร้องนะผมไม่ทำอะไรคุณหรอก มานี่ก่อนเราต้องแกล้งให้เขาเชื่อ
ปล่อยนะไป
อยู่เฉยเดี๋ยวเราก็แต่งงานกันแล้ว
ไป
เรียบร้อย
ปลอดภัยแล้วฉันไปก่อนนะ
ขอบใจนะพี่เดียว
ไม่เป็นไร เฮ้ยคุณบีม
ใครมาขวางทางเนี่ย
นี่คุณบีมเมาเหรอครับเนี่ย
ไม่เมา ขึ้นไปส่งฉันที่ห้องนอนหน่อยสิที่รักนะ นะนะนะ นะไม่รักฉันแล้วเหรอที่รัก
นางลูกไม่รักดี
อย่าทำอะไรเมียผมนะครับ
พี่เดียว
ไม่ต้องกลัวนะบีม
ขอเชิญคุณป้าออกจากบ้านสกุลทองด้วยค่ะ เดี๋ยวหนูกับน้อง จะดูแลมรดกกันเอง
เธอกล้าไล่ฉันเหรอฉันเป็นป้าเธอนะ
ก็เพราะเป็นป้าไงคะหนูถึงไม่เรียกตำรวจ อ๋อ หรือจะให้หนูเรียกตำรวจ
ฮะตำรวจ ไม่ไม่ไม่ฉันไปก็ได้
พ่อ พ่อ หนูขอโทษ
ไม่เป็นไรลูก
ต่อไปนี้ครอบครัวเราก็ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันสักทีนะ
ค่ะพี่ออม
ตัวเองอย่าทิ้งเขานะ
ได้ แต่ต้องไปหางานทำนะ
ได้สิ
ฉันขอไปหาอะไรกินก่อนวันนี้มาสมัครงาน เออแค่นี้ก่อนเดี๋ยวสายบายจ้า
เฮ้ย พี่ไอ
วัน เฮ้ยตายไอ้วัน ไม่เจอกันตั้งกี่ปีเนี่ย
ก็7 ปีกว่าละมั้งพี่ไอ
เออนานมากเลยเนาะตั้งแต่เรียนจบก็ไม่ได้เจอกันเลย
แล้วนี่พี่มาทำอะไรที่ร้านนี้เนี่ยอย่าบอกนะว่ามาแอลเจ้าของร้าน
บ้าไม่ใช่พี่มาสมัครงานตึกตรงนู้นแต่แวะมากินข้าวก่อน
ตึกตรงนู้นเหรอ เฮ้ยบริษัท CVM ใช่ไหมหนูก็มาสัมภาษณ์งานที่นั่นเหมือนกัน
จริงเหรอบังเอิญจังเลยเนาะ
ใช่ แต่ว่าคุณเลขาบอกว่าท่านประธานไปธุระน่าจะยังไม่กลับหนูก็เลยออกมาหาอะไรกินข้าวเวลาน่ะ
ดีเลยพวกเราเข้าไปข้างในกันดีกว่ามื้อนี้พี่เลี้ยงเอง
จริงเหรอ
จริงสิ เออวันแกว่าเราจะได้งานนี้ไหม
ได้อยู่แล้วแหละว่าแต่พี่มาสมัครตำแหน่งอะไรเหรอ
ตำแหน่งผู้จัดการแล้วแกล่ะมาสมัครตำแหน่งอะไร
หนูมาสมัครตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายขายน่ะเห็นว่าบริษัทนี้รับแต่คนที่มีความสามารถนะ
งั้นพวกเราก็ได้งานอยู่แล้วแหละเพราะพวกเราอ่ะเก่ง อีวินมอเตอร์ไซค์กล้าเข้ามาในร้านอาหารได้ยังไง
ถึงว่าหนูเหม็นกลิ่นตุๆตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
ขอโทษนะครับ
มีอะไร
เก้าอี้ตัวนี้มีคนนั่งไหมครับ
ถามทำไม ฉันไม่ให้แกมานั่งร่วมโต๊ะกับพวกฉันหรอกนะ วินกระจอกกระจอกอย่างแกไปนั่งที่อื่นโน่น
ไม่ใช่นะครับ ผมไม่ได้จะมาขอนั่งด้วย คือผมแค่อยากได้เก้าอี้นะครับ พอดีโต๊ะผมเก้าอี้มันไม่พอ แล้วเดี๋ยวเพื่อนผมจะตามมากันอีกหลายคนเลยครับ
เพื่อนอย่าบอกนะว่าจะยกขโยงวินมอเตอร์ไซค์มาที่นี่กันหมด แล้วจะมีปัญญาจ่ายได้เหรอ รวมเงินที่ขับได้กันทั้งกวนยังไม่ถึงครึ่งเงินเดือนของพวกฉันเลย
ใช่ แกพาเพื่อนแกไปกินข้าวถูกๆข้างทางเถอะไป เพราะฉันคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับฐานะวินมอเตอร์ไซค์ของแกมากกว่า
ผมแค่มาขอเก้าอี้คุณเฉยๆอะทำไมต้องมาดูถูกกันขนาดนี้ด้วย
ฉันไม่เชื่อ นี่ถ้าพวกฉันใจอ่อน คงจะได้เนียนขอเศษตังค์ต่อละสิ
เอ๊ะ หนูว่าจะมาเนียนให้เราเลี้ยงข้าวด้วยมั้ง แต่ขอโทษทีนะจ๊ะ พวกฉันไม่ได้โง่
อะไรของพวกคุณเนี่ย บ้าหรือเปล่า คิดกันไปเองใหญ่แล้ว
นี่แก พี่ไอ้ดูสิมันว่าพวกเราอะ
อยากได้นักใช่ไหมเก้าอี้เนี่ย ถ้าอยากได้มาก ก็มาเอาไป
เอาสิ คลานสี่ขาไปเอาเลย
พอกันที ผมจะไม่ยอมทนอยู่ในร้านที่มีแต่พวกไร้มารยาทและมีนิสัยชอบดูถูกเหยียดหยามคนอื่น แบบพวกคุณเด็ดขาด
งั้นแกก็เชิญออกไปเลย หรือว่าจะให้ฉันเรียกผู้จัดการร้านออกมาดี ดูสิว่าระหว่างแรงงานชั้นต่ำสภาพเกรอะกรัง กับว่าที่ผู้จัดการบริษัท CVM เขาจะเข้าข้างใคร
เยวานแกนี่สุดยอดเลยอ่ะ ดูสิ มันวิ่งป่าลาบไปนู่นน่ะ
สะใจจริงๆเลยพี่ไอซ์
สวัสดีครับคุณวันคุณไอซ์พวกคุณรู้จักกันด้วยเหรอครับ
พอดีว่าเราเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
เออ คุณนุกคะ ไม่ทราบว่าท่านประธานกลับมาหรือยังคะ
กลับมาแล้วครับท่านกำลังรอพวกคุณอยู่ข้างบนเลย
งั้นพวกเราก็ขึ้นไปได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเชิญด้านนี้เลยครับด้านนี้เลยครับผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณนุก
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีครับ
พวกเราพร้อมสัมภาษณ์แล้วนะคะ
ใช่ครับ
จะเริ่มสัมภาษณ์เลยไหมคะ
นี่มันไอ้วินมอไซค์คนเมื่อเช้านี่
ใช่ครับ ผมเอง
แล้วแกมาทำอะไรที่ห้องท่านประธาน
แล้วทำไมผมถึงจะอยู่ในห้องทำงานตัวเองไม่ได้ล่ะครับ ในเมื่อผมนี่แหละที่เป็นประธานบริษัทนี้
ฉันไม่เชื่อแกหรอก เมื่อเช้าแกยังใส่ชุดวินสกปรกสกปรกอยู่เลย
ใช่ แล้วตอนนี้จะมาเป็นประธานบริษัทได้ยังไง
เลขาผมไม่ได้บอกพวกคุณเหรอครับว่าเมื่อเช้าผมไปงานเลี้ยงมา ส่วนชุดที่คุณเห็นเมื่อเช้ามันก็แค่ชุดแฟนซี
ท่านประธานคะ พวกเราขอโทษค่ะ พวกเราไม่รู้
ขอโทษครับ พวกเราคิดว่าท่านประธานเป็นแค่วินมอเตอร์ไซค์จริงๆ
แล้วไงล่ะครับ ต่อให้ผมเป็นวินมอเตอร์ไซค์จริงๆ คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปดูถูกใครเขาแบบนี้ เพราะทุกอาชีพมีเกียรติและศักดิ์ศรีหาเลี้ยงชีพได้เหมือนกันหมด พวกคุณสองคนยังไม่มีคุณสมบัติมากพอที่จะมาเป็นพนักงานในบริษัทของผม
พวกเราขอโทษนะคะ พวกเราขอโทษจริงๆ ให้โอกาสพวกเราเถอะนะคะ
ช่วยพิจารณาพวกเราใหม่อีกสักครั้งเถอะนะครับ พวกเราสัญญานะครับว่าพวกเราจะปรับปรุงตัว
ไม่ดีกว่าครับ สันดอนมันยังขุดได้ แต่อย่างพวกคุณน่ะมันเกินเยียวยา ไป ออกไปจากบริษัทผมได้แล้ว
พี่ไอซ์ทำยังไงดีอะ
ก็เป็นเพราะแกนั่นแหละยายวัน
เอ้า พี่มาพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะ
เว้ยฉันไม่น่ารู้จักคนอย่างแกเลยยายวันสวยจริง
พี่ไอซ์รอก่อนสิ
คนพวกนี้นี่ เมื่อไหร่จะเลิกตัดสินคนจากภายนอกกันสักที
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ ถ้าเธอยังไม่มีใครก็ช่วยส่งยิ้มให้ฉันหน่อย
แค่อยากเอาเบอร์ไปแลกใจเอา ID ไลน์ไปแลกเธอ เพราะเธอนั้นคือผู้ชายในฝันที่คนอย่างฉันไม่เคยได้พบเจอ ไม่รู้จะพูดยังไงมันแอบรัก ตั้งแต่แรกเจอ ไม่รู้จะเร็วไปไหมถ้าฉันจะบอกว่าฉันนั้นรักเธอ
อย่าปล่อยฉันต้องเพ้อแบบนี้อีกต่อไป ช่วยฉันเลยหน่อยได้ไหมแค่ส่งยิ้มจะส่งใจไปให้เธอ